สวัสดีครับ
Check on
มา แล้ว
Check one two two
นี่
two two
นะอยู่กับเสี่ยอาร์มนะครับตอนนี้
Check check one one
เฮ้ย เสี่ยอาร์มลำ
one two two
เสี่ยอาร์มลำแล้ว
Check one two two
รถแห่ มวนคักเลย
two
อันนี้เป็นรถแห่คันใหม่ใช่ไหมนี่
Check
หน่วยที่8
หน่วยที่8ครับภายในภาคหน้า
Check one two two
นี่กำลังเช็คระบบเสียงนะครับ
Check one two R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  Check one two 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 no Check one two two no Check one one two R R R
วันนี้ลูกแก้ว จะเช็คเพลงอีหลา
Check one two R R.
เฮ้ยมือสาวทำอะไรอยู่เนาะข้างใน
โอเคยัง มาลูกแก้วมาพี่ลูกแก้ว
เอาละครับ เอาดีครับ
ครับโอ้ อันนี้ผู้ดูแล
ผู้ดูแลรถแห่
พักเลยพอแล้วอาจารย์ต่อไฟนี่ เช็คสักหน่อยนึง
มาแล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วลูกแก้วเช็คไปดีแล้วพี่น้อง มาลองตรงนี้หน่อยนี่ ใกล้ๆหน่อย
ยังไม่ได้ร้องเลยจบแล้วค่ะ
มา
ปวดหัวเลย
มาแล้วครับมาแล้วพี่น้อง โอ้โอ้พอ ยังไม่ได้ร้อง ขออนุญาต เช็ค sound สักเพลง โอ้ยสาวเปี้ยเลย
เช็ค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  เด็กตาดำดำกอดวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ จังหักเก็บวุฒิม.3ยามนั้นเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้
เสียงผ่านไหมเนี่ย เสียงผ่านไหม
สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มา จอบอยู่หลัง ห้างเหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อบัวหน้าวง ทั้งดีใจ พร้อมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอ ลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้
ฟ้อนแล้วครับพี่น้องเสี่ยอาร์มฟ้อนแล้ว
บ่ ต่อไป
เพลงช้าแต่เสี่ยอาร์มฟ้อนได้ครับ
พอได้ อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล่าง ล่างสาว บอกขึ้นว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเอิ้นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา
ว้าว โอ้โห <laughs> เสี่ยอาร์มถูกใจหลายครับเสี่ยอาร์มถูกใจหลาย
อยู่กับพวกเราทีมงานรถแห่ม่วนคักเลย แล้วก็สนับสนุนโดยไทยรถแห่นะคะเสี่ยอาร์มไทยรถแห่ หอบเอา ความฝัน มาจอบอยู่หลัง ห้างเหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อบัวหน้าวง เรื่องดีใจ พร้อมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล่าง ล่างสาว บอกขึ้นว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเอิ้นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลุงป้า อาวซอยเสียหลานสาว
<laughs> แทบช็อก
ผู้หอบฝัน มาหลัง ห้า น
เออ
หอบฝันมาหลังห้านนะคะขออนุญาตอีหลาอ อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจด้วยมื่อนี้ ร้องเอาเลิกเอาชัยนะคะ
รถแห่ม่วนข้างเลย
เสียงหัวเราะไหม สาวไม่ห้างแก่ก็มา
โอเค
ค่ะ
น้องเนาะเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะ
ใช่
ทีนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม แล้วก็ติดตามลูกแก้วคอนเนคชั่นด้วยนะครับผมสำหรับที่นี้สวัสดีครับ